อีกสักพักนึงจะออกไปเดอะมิวนะครับผม
แล้วไปเจอกันที่เดอะมิวเลย โอเคนะครับทุกคนหลังจากเมื่อวานที่ผมบอกว่าจะพาไปเดอะมิวนะ พอดีมีการผิดแผนนิดนึงนะครับผมก็เลยไปอยู่บ้านญาติแทนซึ่งทางเดอะมิวเนี่ยเขาปิดสองทุ่มผมไปเปิดดูนะครับสองทุ่มครึ่ง เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้คือผมอยู่ที่สวนน้อยหน่ารีสอร์ทนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินดูนะครับผมรู้สึกว่า มัน บรรยากาศมันดีมากไปดีกว่าทุกคน อากาศตอนนี้อยู่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศานะครับ ซึ่งสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพแล้วมาเขาใหญ่เนี่ยผมรู้สึกว่า มันหนาวแล้วถ้าผมอยู่ที่แถวนี้เป็นประจำผมก็คงจะชินอากาศเนอะแต่ว่าเขาบอกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เพิ่งมันเริ่มเย็นขึ้นมานะครับ เฮ้ยแปลกดี
บ้านบ้านฮอบบิทหรือเปล่า
ใช่เหรอ
บ้านฮอบบิท
เขาเขาทำเขาทำเอาเหมือนเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมได้เที่ยวอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานต่อนะครับหมดเวลาสนุกแล้วสิ <laughs> ทุกคนครับชีวิตของคนทำงานนี้ก็ น่าสงสารนะครับผม แล้วผมก็สงสารตัวเองนะครับ
พนัก พนักงานออฟฟิศ
ทุกคนคือต้องแบบขยันขันแข็งกันมากในช่วงยุคโควิดนะครับซึ่งต้องการแบบเงินเงินมาจุนเจือครอบครัวนะครับโอ้ ตรงนี้บรรยากาศดีมากครับทุกคน
คิดว่าน่าจะลงได้แต่ไม่มีใครลงหรอก
<laughs> ใครจะกล้าลงอะทุกคน เอาเป็นว่าอุณหภูมิประมาณสิบ สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเก้าองศา ผมจะกลับเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับทุกคนก็คือ ผมก็รู้สึกได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอลงไปดีกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย <laughs> เอานะครับทุกคนหลังจากที่ผมพาเดินรอบไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปเตรียมตัวที่ที่พักนะครับและเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวต่อนะทุกคนไปกันเลย และเดี๋ยวไปเจอกันที่เที่ยวเนอะ โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมเตรียมตัวแล้วเนอะผมก็ออกมาและที่ที่ผมมานั่นนะคือทองสมบูรณ์คลับนะครับเป็นที่หนึ่งที่เป็นแบบ อ่าเที่ยวแนว adventure นะครับมี activity เยอะมากนะครับอย่างเช่นแบบโกคาร์ทอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เป็น บี บี กัน บี บี กัน <laughs> โอเคเนี่ยเนี่ยเขาเขาชวนเราเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในเลยดีกว่าไปเลย
ก็เล่นได้อย่างหนึ่งเล่นพวกอ่าเล็ก เอ ที วี drift kart บี บี gun ไลท์โอ้มีหลายอย่าง
หลังจากที่เข้ามากันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งรถพ่วงนะครับดู นะ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไง โอเค ไปกันดีกว่า ไปเลย
เนี่ยนั่งนี่ก็ได้นั่งนี่
เอาอย่างนี้ขึ้นเลย
เราคนน้อย อยู่ข้างหน้าก็ดีจะได้ไม่สาย
ใช่ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนอะ ที่จริงอะตอนแรกก็กะว่าเออนั่งไปพูดไปเรื่อยๆแต่ว่าคง แบบเสียเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพรีเสิร์ชเลยดีกว่า โอเค let's going on
เอาไง เอ ที วี ก็เด็กน้อยอยู่ดีอะ
เออมันเด็กเด็กน้อยหมดอะ
คิดว่ามันน่าจะมัน
มีเป็นร้านอาหารด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวเอาไว้ดูอีกทีนึงว่าจะมากินหรือเปล่าเนาะ ไปเราไปดูดีกว่าว่ากิจกรรม Adventure มันมีอะไรบ้างนะครับทุกคน เนี่ยมันจะมีป้ายใหญ่ๆเลย
No, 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 no.
เรียบร้อย หนึ่งแผล ที่ชนชนไปสามรอบอะ หลังจากที่ผมไปเที่ยวมาเสร็จแล้วนะครับไป adventure มาสนุกสนุกแล้วก็ได้แผลมาแผลหนึ่งนะครับทุกคน ผมก็หิวนะครับ ถ้าหิวต้องไปไหนครับผมมาเขาใหญ่นี่นะครับผม
ร้านเขาใหญ่ ร้านแม่ไฝ
นี่ครับร้านแม่ไฝเลยครับผมปลาเผานะครับ แล้วตอนนี้ผมได้มาอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับขายของ
โอ้โห
<laughs> ช่วงนี้
ช่วงนี้ดีมากค่ะแต่ว่าถ้าช่วงโควิดเราก็จะเงียบนิดนะคะแต่พอว่าได้ได้เข้าเทศกาลเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสกลับมารับใช้
ประชาชน
ลูกค้า <laughs> อยากรับใช้ลูกค้าเยอะๆถือว่าช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ลูกค้าได้กลับมาเที่ยวเขาใหญ่
ใช่ครับ
ปากช่องแล้วก็ได้แวะมาทานปลาเผาค่ะ
ผมบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับทุกคน
<laughs>
และที่ขาดไม่ได้นะครับ ที่ผมไปกินมาแล้วรู้สึกโอเคมากนั่นก็คือน้ำขนมจีนน้ำยาปูนะครับทุกคน
ค่ะ
ซึ่งตอนแรกผมไม่รู้นะครับว่ามีนะครับ ซึ่งเขามีเป็นแบบฟรีซนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสามารถเป็น Delivery ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ลูกค้าสามารถเอากลับกรุงเทพโดยที่ไม่ต้องกลัวเรื่องการอ่าบูดหรือว่าเสียเลยค่ะเพราะว่าน้ำยาปูเราจะฟรีซเนี่ยโดยที่ไม่ใส่สารกันบูดแต่สามารถเนี่ยเราจะเดินทางกลับกรุงเทพเนี่ยใช้เวลา
โอ้
เจ็ดแปด ชั่วโมงเนี่ยจะไปจอดรถพักที่ไหนหรือจะอากาศร้อนจะอะไรเนี่ยไม่ต้องกลัวน้ำยาเราเสียเลยค่ะ
สุดยอดนะครับทุกคน
ค่ะ
มีมีเบอร์ติดต่อไหมครับผมที่จะมานะครับผม
มีค่ะ มีค่ะถ้ามาที่ร้านแม่ไฝปลาเผาที่ปากช่องนี้นะคะโทรศัพท์มาจองโต๊ะได้เลยนะคะที่ ศูนย์ สี่ สี่ สาม หนึ่ง หก หก เจ็ด หก ค่ะ
แล้วมากินกันเยอะๆนะครับทุกคน
ขอด้วย
ผมผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับทุกคน
อ่าน้ำยาปูเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเราก็จะใส่ฟรีซไว้อย่างนี้นะคะ อ่านี่คือสต็อกหนึ่งวันนะคะเราก็จะขายหมดค่ะ
โอ้โห และปกติขายเยอะที่สุดได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ขายเยอะที่สุดตอนนี้นะคะวันละสองร้อยถ้วยค่ะ
โอ้โหสองร้อยถ้วยนะครับทุกคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุดยอดครับ
ค่ะ
ทุกคนอย่าลืมมานะครับ ร้านแม่ไฝปลาเผานะครับ ถ้ามาเขาใหญ่นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วมากันเยอะๆนะ ผมผมบอกเลยว่าสุดยอดมากร้านนี้นะครับเยี่ยม
เยี่ยม รับรองไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
ครับและแล้วเราก็ได้ไอติมมานะครับผมผมเอาเป็น รสนมนะครับซึ่งขึ้นชื่อที่สุดเนาะ เดี๋ยวมาชิมกัน ผมก็เคยกินไอติมรสนมมาเยอะนะเดี๋ยวผมจะมา ใส่เขียว
เขียวก็โอเคได้อยู่
อืม
แต่นมมันคือมันจะกินนมชัดมากไง
อืม
ชาเขียวก็จะกลบกลิ่นนมไป
คือมันมีความหอมอะครับหอมนม หวานกำลังดีเลย
ใช้ได้ ชาเขียวหอม หอมชาเขียว
มาใกล้ๆครับผม
ของอาม่าเป็นสตรอเบอรี่
ผมว่า ดีนะครับ เท่าเท่าที่ผมเดานะจากรสชาติที่กินนมไอไอติมนมเนี่ยผมว่านมก็น่าจะอร่อยสุดนะครับ
เออเอานมไปเลย เดี๋ยวไปช่วยอาม่ากินดีกว่า
มันแล้วแต่คนชอบด้วยครับ หลังจากที่ออกมาจากไร่สุวรรณนะครับผมก็ได้ซื้อของฝากเล็กๆน้อยๆกลับมาเนอะแต่ว่าที่พลาดไปก็คือนมข้าวโพดนะครับทุกคนซึ่งเรามาช้าไป
ช่วงเช้า
แต่ช่วงเช้าเนี่ยมันยังมีขายอยู่นะครับคือมันหมด <laughs> ร้องไห้เลยนะครับผมเอาเป็นว่าทริปนี้นะครับผมที่มาสองวันหนึ่งคืนนะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วมาดู Pae aroundeat ใน อี พี ใหม่กันนะครับ อี พี นี้ผมขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ Pae aroundeat ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย